ครั้งแรกก็ไม่กล้าทานนะ
อืม
ก็แฟนเขาก็ ทานเลยทานเลย เอ้ผม ไม่ทานไม่ทานนะ จนเขาตื้อตื้อจนอ่าทานก็ทาน ผมทานไปได้สัก สักสองสามซองเนี่ยเนี่ยเฮ้ยตัวผมทำไมขึ้น คันหมดเลยคันทั้งตัวเลย ทั้งมือทั้งอะไร คันหมด โอ้ยอย่างนี้ยาอย่างนี้ไปทานได้ไงทำไมตัวคันไปหมด แล้วตอนหลังเขาถามเขาว่าให้ทานอะไรนะ เอาที่ที่คิวอีก ทานไปทานมา เออค่อยยังชั่ว แล้วตอนนี้ไม่คันแล้วหายหมดเลย <laughs> ก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ผม ทุกวันนี้ก็ทาน
แล้วที่ได้จากสุขภาพอะไรบ้างครับพ่อ
อ๋อสุขภาพผมก็มันก็ดีขึ้นนะผมก็
อ่า ผิวผิวดีไหมครับพ่อ
ตา ดีขึ้น ทีแรกโอ้
แปดสิบห้าด้วยผิวเนียนเลยนะครับใครอยากสัมผัสมาสัมผัสนะครับ
ทีแรกนี่ มันมันทีแรกผิวผมนี่
แก้มชมพู
ย่นไปหมดเลยอะย่นไปหมดตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะมันจะตึง <laughs> ขึ้นมา ครับครับขอบคุณครับขอบ